สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี นะครับพระผงหนุมานองค์ครูนะครับ มาให้ชมให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็น พระ ผง เนื้อสีดำนะครับสวยๆเลย ดูเข้มขลังมากๆนะพี่ๆนะ ดูเข้มขลังมากๆนะ ครับ นี่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็หายากแล้วนะครับ นี่ใครมีเก็บ เอาไว้เลี่ยมใส่ตลับสีทองนี่ เข้ากันมากนะครับ <coughs> นี่ พระผงดินเผานะครับ หนุมานรุ่นองค์ครูอุดมวลสารพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับวลีคำว่าดินท่าสะแบงแพงกว่าทองคำเห็น ว่าจะเป็นความจริงนะครับ เพราะพระเครื่องวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมมีราคาค่านิยมที่ นะครับ สูงขึ้นทุกวันนะครับ อาทิพระแจก เนื้อดินรุ่นเสือนอนกินนะครับพี่ๆนะครับ เนื้อดินเผาที่ปัจจุบันราคาหลักหมื่นนะครับสวยๆหลายหมื่นนะครับ เนื่องจากพุทธคุณที่ใช้แล้วต่างเห็นผลและมีนะครับประสบการณ์จำนวน การสร้างก็น้อยนิดนะครับ ใครทำให้นะครับผู้คนต่างหวงแหนและอยากได้ไว้บูชานะครับ <coughs> เมื่อทราบถึงพุทธคุณนะครับ ดินท่าสะแบงนะครับ แพงกว่าทองคำนะครับ อันนี้ออกปี 67 นะครับ พระอาจารย์ต้อมได้เมตตา นะครับ จัดสร้างพระเนื้อดินเผาแจกลูกศิษย์ในงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ และ ฉลองอายุวัฒนะนะครับของพระ อาจารย์ก่อให้กำเนิดเป็นดินเผาแจกหนุมานรุ่นองค์ครูนะครับ จัดสร้างขึ้นตามตำราโบราณนะครับ ครบทุกขั้นตอนนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ชอบศึกษานะครับ วิชานะครับ โบราณการปลุกเสกเลขยันต์นะครับ และการจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆในประเทศณปัจจุบันหาคนที่เก่งและรอบรู้ศาสตร์วิชาโบราณเท่าพระอาจารย์ต้อมนะครับ ได้ยากยิ่งหนุมานนี้สำเร็จด้วยฤทธิ์พลังจิตที่เสก ยัดเข้าไปโดยพระคุณเจ้านะครับ ผู้ทรงอภิญญาอาทิหลวงปู่หนูอินนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับ และเกจิทรงอภิญญาอีกหลายรูปท่านกล่าวว่าฉันไม่ได้สร้างลิงนะครับ เพราะลิงเป็นสัตว์ธรรมดาไม่มีฤทธิ์แต่นะครับ ฉันสร้างหนุมานเพราะหนุมานเป็นเทพมีฤทธิ์มาก นะครับ ขอพรได้นะครับ ช่วยเหลือคนนะครับ ได้นี่นะครับยังไงนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับ แล้วก็พุทธศิลป์สวยมากนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้พุทธศิลป์สวยมากๆนะครับ นี่ ใครมีก็ นะครับใครยังไม่มีก็หาเก็บได้นะครับ นี่ตอนนี้ก็ราคายังไม่แพงจับต้องได้นะครับ กล่องเดิมวัดจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆนี่มีตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรแบบนี้นะครับ อนาคตไม่แน่อาจจะมีเก๊มานะครับ กำมะหยี่ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเป็นเรียบๆนะครับ นี่สุดยอดนะครับ อันนี้เป็นพระแจกในพิธีนะครับพระอาจารย์ต้อมพิธีพิถันสร้างขึ้นมานะครับ มวลสารดีมากๆนะครับพี่ๆนะ <coughs> น่าจะสร้างไม่เยอะนะครับ แล้วก็พระอาจารย์นี่กำกับการเผาเองนะ นี่นะครับ นี่ นะครับ รุ่นนี้เลย นี่นะครับ ดูคนนะครับวันนั้น นี่ ไปต่อธาตุบนภูเขานะครับ นี่ มีแช่น้ำมนต์ด้วยนะเป็นโลหะนะครับมีเนื้อโลหะด้วยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อดินเผาที่พระอาจารย์ทำแจกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับให้พี่ๆดูนะครับ ใครยังไม่มีก็หาเช่ามาใช้เอามาบูชาด้วยนะครับหนุมานลูกพระพายนะครับลูกพระพาย ฆ่าไม่ตายเขาว่างั้นนะ <laughs> นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ วันนี้ก็ มี พระมาให้พี่ได้ชมนะครับขอบคุณ นะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ <coughs> นะครับบุษบาพระเครื่องมีไลฟ์สดนะครับทุกวันนะครับ 2 ทุ่มนะครับ2ช่องทางนะครับ <coughs> กดติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ